ตอนนี้กูว่าเอ้ยวิมึงมาแล้วเหรอนี่ใช่มึงป่ะทางขวาขวากูอ่ะเออเฮ้ยโคตรงามมึงหินมึงเป็นแบบว่านี่ว่ะใช่ไปเพื่อน
เออ ใช่กูเองอะ ไอ้เหี้ยทำไมหินมึงก้อนใหญ่อย่างวะ
เออหินก็กูมาก่อนไงกูเลยก้อนใหญ่กว่าวันนี้ทุกคนด้วยนะครับจะอยู่ผมในเกม Stone Simulator วันนี้ก็มากับวิทย์โบกมือหน่อยคนดูอะโบกมือคนดูหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงโบกมือดิ
โบกอยู่นี่ไงโบกอยู่นี่ไง มึงดูนกดิ
เออกูเห็นละมึงว่านกมันอิสระป่าวะ
เฮ้ยสุดยอดเพื่อน มีนกกี่ตัวกูเห็นแค่สองตัวเองตัวที่สามมันหายไปไหนไม่รู้ได้ไงเอ้ยมีสี่ห้าตัวเลยเหี้ย
เออนะ หาตัว
เฮ้ยนกโคตรเยอะ
ของเกม เกมมันให้เราสำรวจธรรมชาติไงเพื่อนและ W A D ที่มันบอกว่าให้เราใช้กดนี่คือกดแล้ววะ
แหวปุ่มโง่ <laughs> ปุ่มโง่แม่งเอามาหลอกคนเนี่ยตั้งค่าเพื่ออะไร สุดท้ายใช้แค่เมาส์กระโดดได้ปะ
กระโดดอ่ะมึงกระโดดเลยเห็นกูปะ
เว้ยของมึงก้อนดำๆปะก้อนดำๆปะ
เออ เทาเทา
ข้างบนเป็นตัดปะหินตัดปะข้างบน
เออโอ้โห หัวแหลมเปี้ยเลยหัวแหลมเปี้ยเลย
ตัดอะ เนี่ยคนละก้อนแล้วกูอยู่กับใครเนี่ยมีตะไคร่ปะมีตะไคร่ด้วยปะ
เฮ้ยเรียบ เกลี้ยงเลยไม่มีตะไคร่เลย
สีเขียวอะ
ฮะเฮ้ยสีเหลืองมึงเห็นก้อนเดียวกูปะเนี่ยฮะ
เฮีย กูอะคนละก้อนแต่กูเนี่ยมันอยู่ข้างกูอะ
ไหนวะ
เนี่ย
ไอของมึงมันมีไม้อยู่ข้างๆปะมันมีไม้อยู่ข้างๆไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มีเออ
มันของมึงกลมๆมากกลมๆกลมๆหินกลมๆสี่เหลี่ยมเหรอ
เนี่ยกูเดินไปอีก สี่เหลี่ยมไอ้เหี้ยกลมตรงไหนวะเออ
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
เนี่ยกูเดินไปอีกก้าวเดียวถึงน้ำไหมเนี่ยมึงอยู่ตรงไหนอะ
อะไรกูอยู่ข้างบนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่มึงเหรอที่มาทางขวาน่ะ
เหี้ยกูก็
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงเหรอวะนะไอหินก้อนที่อยู่หน้ากูไอ้ข้างๆกูเนี่ยทางขวาเนี่ยไม่ใช่มึงเหรอเอาเพื่อน
กูก้อนไหนอะ
มึงก้อนไหน มึงจะรู้กันไหม
<laughs> กูก้อนไหนอะ
มึงเป็นก้อนไหนอะ
กูกระโดดอยู่เนี่ยมึงเห็นกูปะเนี่ย
ไหนมึงกระโดดอะไรเป็นหินมึงโดดได้ด้วยเหรอเพื่อน
เอางี้ดีกว่า แมปมึงมีนกกี่ตัวเอางี้ดีกว่า
แบบกูอ่ะโอเคโอเค หนึ่งสองมีสองตัวอ่ะสองตัวอ่ะสองตัว
เว้ย ก็แมปเดียวกันเนี่ย กูว่าสองกูว่าสองเฮ้ยมันอาจจะเหมือนกันเนี่ย
เอ้ยเออตอนนี้มึงเริ่มมืดยังมึงเริ่มมืดปะบรรยากาศ
มันอาจจะเหมือนกันเออ ไอ้เหี้ยกูยังเช้าอยู่เลยมืดมืดอะไรมึงวะ
ไม่บรรยากาศมันแบบว่าไม่มีแดดปะของมึงอะ
โอ้โหสว่างแสบตาเลยเหี้ยบอกว่ามีแดด ไอ้เหี้ย
ฝนมึงตกปะฝนมึงตกปะ
จอคอมมึงพังปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ฝนมึงตกปะ
ฮะ
ฝนตกปะ
ตกเหี้ยแดดจ้าขนาดนี้บอกฝนตก
ทำไมหน้าจอมึงมีแดดวะ
พิมพ์ได้เหรอวะ
Hi friend เนี่ย เห็นนะ เออก็มึงไงก็มึงก็เกี่ยว
อันเนี้ยมันก็อยู่กับกู
ก็มึงก็ก้อนนั้นเนี่ยกูบอกอยู่ว่าก้อนนั้นเปล่ามึงบอกมีตรงแม่น้ำเนี่ย เออ
เอา
มึงให้ไหม
ไอ้เหี้ยหินพูดได้ มันมีนกห้าตัวเลยเหรอวะมึงว่านกมันจะมาหยิบกูไปปะ
อะไรนะ
นกอะนกมันจะมาหยิบกูไปปะ
มันไม่หยิบหรอกมันอาจจะมาขี้
หีขี้นกว่ะ จำไว้เลยตัวไหนขี้ใส่กูอะ
มึงทำอะไรได้กูถามมึงทำอะไรได้
ชาติหน้าเกิดเป็นคนกูจะไปล้างแค้นเพื่อน
โอ้โห ชาติหน้ามึงเป็นคน ลมแบบลมไม้มึงสัมผัสถึงลมปะ
ไหนลมวะ มันมีลมได้วยเหรอ
มึงก็ดูต้นไม้มันขยับดิเพื่อนมึงสัมผัสถึงลมไหมกูถามมึงเนี่ยมึงเป็นหินเนี่ย
โอ้ยต้นไม้แม่งนิ่งกิ๊บเลย
อ่ะอันนั้นเป็นใบหญ้า
กูคิดว่า
ต้นหญ้าต้นหญ้าต้นหญ้าเพื่อนต้นหญ้า
ขยับเหรอวะ กูก็เห็นมันไม่ขยับอ่ะเพื่อนขยับเหรอวะ ไอ้เหี้ยหรือว่ากูมึงปรับภาพเลยเนี่ย
ก็ปรับภาพไอ้นี่นะไอ้นี่เลยอ่ะปรับภาพสวยอ่ะ
สูงสุดเลย
ไม่เห็นเองเออขยับจริงขยับจริง
ขยับเหรอวะ แต่กูก็เห็นมันตั้งอยู่ที่เดิมเนี่ยใบไม้อ่ะ
กูยังเห็นต้นไม้ใบหญ้ามันขยับอยู่เลยมึงไม่เห็นได้ยังไงวะ
มึงเห็นกองใบไม้หลังกูปะ
เออเห็นอ่ะ ทำไม
เออกูก็ไม่เห็นมันขยับเลย
มันขยับ
ไอ้เหี้ยไม่ขยับ
โอ้ยยังเห็นต้นไม้มันเอียงอยู่เลยน่ะ
ไหนต้นไม้เอี่ยมวะมึงตาฝาดเนี้ย
ข้างหลังอ่ะป่าหลังอ่ะป่าหลังมึงอ่ะป่าหลังมึงอ่ะ
ไหนวะ เออกูเห็นแม่งตั้งโง่ๆอยู่นะกูไม่เห็นมันขยับเลย
เฮ้ย อะไรวะ
กูอยากไปเกิดที่อื่นอะที่ไม่ใช่ตรงเนี้ย กูอยากไปเกิดที่อื่นอะ
มึงอยู่ในน้ำไหมอยู่ในน้ำไหมอยู่ในน้ำ
บนเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเลือกเกิดได้ปะ
เลือกไม่ได้นะมึงว่าเราได้อะไรบ้างวะ
ได้ชมวิวเหี้ยข้างบนกูแม่งมีแต่ก้อนเมฆส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยเวทพระจันทร์กูขึ้นละมึงเห็นปะข้างหน้า
กูดู ไหนวะพระจันทร์มึงไหนวะ
พระจันทร์กำลังลอยขึ้นมาแล้วนะมึงเห็นไหมน่ะ
ไหนวะ
กูว่ามึงอยู่คนละเซิร์ฟกับกูแล้ว
ไอ้เหี้ยกูมีแต่แสงแดดด้านหลังกูเนี่ยหลังพุ่มไม้เนี่ยหลังไอ้ต้นไม้เนี่ย
เออแสดงว่ามึงอะเริ่มเย็นแล้วมึงอะเริ่มเย็นแล้วเพื่อนตอนนั้นนะ กูถามมึงอย่างนึงได้ไหม
เอ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรปะ
กูถามมึงอย่างนึงได้ไหม
ว่าไงเพื่อน
มึงว่างเหรอ
<laughs> คนเล่นเกมนี้แม่งต้องว่างว่างจริงๆไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอ่ะ กูได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบกิ่งไม้ด้านข้างกูอะข้างกูอะ
คิดไปเองแล้วเพื่อน ไหนข้างมึงเหรอ
ถ้าหันหน้าไปข้างหน้าใช่ปะหันหน้าไปข้างหน้าใช่ไหมด้านขวากูอะเออด้านขวากูอะ
เออ โอ้ยนั่นก็อยู่ใกล้มึงเลยอ่ะไม่เกี่ยวกูละมึงเตรียมเล่าเรื่องยังอ่ะ โทรหาพี่แจ็คได้นะ
เฮ้ยกูได้เสียงจริงเอาเว้ยเพื่อน
กูว่ามึงหลอนแล้วเพื่อนมึงลองถอดหูฟังให้เผื่อจะเป็นที่บ้าน
หนี
กูว่ามึงคิดไปเองแล้วเพื่อนมันไม่มีหรอก
กูได้ยินเสียงกูได้เสียงฉับอย่างเงี้ย ฉับอย่างเงี้ย เออแต่แบบไม่มาถี่เว้ย
แมลงเปล่า แมลงกุจิเปล่า
มีแมลงด้วยเหรอวะ
เออมีแมลงอยู่
ตั้งแต่กูเปิดเกมมากูเห็นแต่นกอะ
อันนี้มันเหมือนเป็นเกมแบบว่าพาเล่นกับเพื่อนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มานั่งคุยกับเพื่อนนะเนาะ มึงรู้สึกไงวะตอนนี้ผ่อนคลาย
เริ่มแล้วกูเริ่มแล้วเพื่อนเริ่มแล้วเริ่มแล้วเพื่อน
เริ่มสนุกเหรอ เริ่มสนุกเหรอ
เหี้ยไอ้เหี้ยเริ่มง่วง
ฮะอะไรเพื่อน
เฮ้ยตะกี้กูเห็นดาวตกตะกี้กูเห็นดาวตก
ไหน เฮ้ยไอ้มึงเห็นไอ้นั่นมาหินอุกกาบาต ข้างหน้ากูอะ
เออเหี้ย
เอามึงเห็นหรอมึงเห็นหรอ
เหี้ยไหนวะ ไหนวะมันจะพุ่งมาทางนี้ปะ
มันลอยอยู่บน
มันจะพุ่งมา
มันลอยอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้พุ่งมามันลอยอยู่ข้างหน้า ลอยอยู่ข้างหน้าเลย
ไหนวะลอยอยู่ข้างหน้า
เออลอยอยู่ข้างหน้าเลย เนี่ย
ข้างหน้ามึงกูก็เห็นแต่ต้นหญ้าต้นไม้อะ
มึงหันไปข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยข้างหน้าตรงนู้นตรงแม่น้ำ เห็นปะน่ะ
เออตรงแม่น้ำเออแล้วไงต่อ
เออมันมี เนี่ยอยู่มีหินอุกกาบาตอยู่ข้างบนเห็นปะน่ะ
ไหนวะกูเห็นแต่ก้อนเมฆกับดวงดาว
กูว่ามึงเล่นคนละแมปกับกูละ
ไอ้มึงวะไอ้มึงปั่นกูอะมึงปั่นกูอะกูปั่น
กูไม่ได้ปั่นกูเห็นจริงๆโอ้
มึงแล้วมึงก็ปั่นกูคืนไงเออกูก็เข้าใจอยู่แล้วเออกูรู้ว่ามึงอยากให้มันมีอะไรที่มันแบบน่าตื่นเต้นไงไอ้กิน
คือกูเห็นจริงๆมึงก็อย่าว่ากูไม่ได้ทำให้มันน่าตื่นเต้น เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเพื่อน
เฮ้ย achievement ขึ้นว่ะอยู่ครบ1 วันว่ะ
ใช่เหรอมึงอ่ะ
เขาว่ากู survive 1 วันว่ะกูเอาชีวิตรอดได้1 วัน
มึงใช้คำว่า survive เหรอมึงใช้คำว่า survive เหรอ
เออ achievement มันขึ้น survive อ่ะ <laughs> กูเอาชีวิตรอดได้1 วันว่ะโคตรโหดอ่ะนี่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย กูแค่ขยับเมาส์กูมีชีวิตรอดแล้วอ่ะเออถ้ากูเดินได้นี่กูเป็นเทพเลย เออโคตรสวยอ่ะ โอ้ยแม่งยอดอ่ะแบบ
มันเข้าไปในดวงตามึงเลยปะ
คือแบบ เอ
แสง
อ
เออมึงอย่าจ้องพระอาทิตย์นานนะสายตาไม่ดี
ต้องใส่แว่นออฟตืดอ่ะ
ออฟตัส
อ้าย อ้ายเหี้ยเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้กินกูเจอผีกิน
ผีอะไรวะ
ผีเสื้อเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยเพื่อนเฮ้ย เพียบเพียบเพียบเลยยังมีสีฟ้าสีเหลืองมีสีส้มไอ้เหี้ยเพียบโคตรอลังการ
ตั้งแต่กูเล่นเกมมากูไม่เคยตื่นเต้นอะไรกับไอ้ผีเสื้อนี่มาก่อนเลย มึงตื่นเต้นกับไอ้ผีเสื้อ กูว่า
เออแม่งน่าติดตามว่ะ
เออนะ
จริงเหรอวะ เคยแรกมีอุกกาบาตใช่ป่ะ
เออ
เออขึ้นเอ้ยฝนตกไอ้กีฝนตก
เฮ้ย ไอ้พี่ฝนตกพี่ฝนตก
ล่มล่มล่มมาล่มมาล่มล่มมีล่มมามีล่มมา
พี่ฝนตกเฮ้ย พี่ฝนตกล่ม ล่ม
ล่ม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 มา
มึงอะไรเนี่ยกูว่าตะไคร่มึงขึ้นกว่าเดิมอีก
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เออ
ไอ้กีนกูเปียกอ่ะ เอ้าผีเสื้อกูหาย
เออผีเสื้อมันก็ต้องไปแล้ว
อยู่ๆมันก็หายไปเลยนะเว้ยที่เวียนนักกีเนี่ย
เอ้ยมันก็ต้องหายอยู่แล้วฝนมันตก
พอฝ
อ่ะแล้วมึงอ่ะแล้วถ้ามึงฝนตกมึงจะไปยืนตากฝนไหม
นตกปุ๊บ เออ ใช่ใช่พูดถูก ฝนตกกูก็ต้องเข้าร่มถูกต้องเพื่อน
โอ้นี่ไงบีทเกมมันสอน
อ่า ต่อเลย
ว่าแบบว่าพอฝนหายตกผีเสื้อก็ออกมาเหมือนเดิมแล้วก็มันกำลังจะบอกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ย
ไอ้เกมมึงดูหินฝั่งโน้นเนี่ยมันเริ่มลื่นไว้
เอามึงไม่ฟังกูแล้วเหรอ
เอาฟัง
อ่ะหินตรงไหนหินตรงไหน
โน่นฝั่งโน้นนะมึงดูเว้ยมันสะท้อนแสงมันแลเรื่อมๆเว้ย
เออก็มันไอ้นี่ไงมันเปียกฝนไง แล้วถ้าพายุเข้าอ่ะ
เอออาจจะพัดหินเราไปจับจุดอื่นก็ได้นะ
เอาไม่อยากไปตรงไหนอ่ะ
อยากไปบนเขาอะเขาด้านขวาที่มันมีหิมะเออที่มันมีหิมะกูอยากรู้ว่าไปตรงหิมะไหมแบบ
เขาขวาเหรอ กูว่ามึงอยู่เนี่ยแหละเดี๋ยวมึงก็หนาวตายตรงนู้นอ่ะ
กูเป็นหิน กูเป็นหิน
เคียมึงอยู่ตรงนี้ตะไคร่มึงยังขึ้นเลยอยู่ตรงนี้ตะไคร่ก็ขึ้นมึงแล้วเนี่ย
กูเป็นหินโง่ๆที่ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย
มึงคิดไปเองว่าตะไคร่
ไอ้เหี้ยตะไคร่กูเพิ่มอ่ะเพื่อน
เออมึงคิดเหมือนกูปะว่าตะไคร่มันเพิ่มขึ้น
เออตะไคร่แม่งเพิ่มเอ้ยแต่ของมึงอะเต็มก้อนเลยอะอะไรอะ
เว้ย
สกปรกว่ะ
ของกูอยู่มานานไง
มึงไม่อาบน้ำมั้งวะ
มามึงแล้วมึงอะมึงก็ไม่อาบน้ำเหมือนกัน
ขี้ไค ขี้ไคร่คือหมดแล้วมึงอะ
โอ้ยมึงอะตัวขึ้นเลยอะ
ตัว
แต่หินมึงไม่สวยนะหินมึงไม่สวย
ถึงกูอะไม่สวย ถึงกูสวยนะเว้ยมึงดูรอยตัดกู
ไหน
เนี่ยรอยตัดข้างหน้ากูมามึงตัดมาตรงเลยนะเว้ย มึงอะไม่มีรอยตัดมึงไอ้หินคู่ขาว่ะ
อุ้ยของกูนี่มันฉับเลยอะมึงดูเด็กมึงเห็นนะมันฉับแบบเฉียงลงเลยอะ
ดูเหลี่ยม เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหแล้วเหลี่ยมมึงอะเหลี่ยมมึงอะ
โอ้กูนี่มึงดูเหลี่ยมกูเหลี่ยมกูคือเป็นเหลี่ยมอะเหลี่ยมแบบเป็นเหลี่ยมแหละ
โอ้โหมึงอะทู่เลยอะทู่เลยทู่ลงเลยอะของกูยังสวยกว่าเห็นปะ
เขาเป็นเหลี่ยมไงของมึงมัน เหี้ยก้อนเหี้ยวะเนี่ย โอ้มันพูดเป็นก้อนหินไม่ได้อะมันก้อนเหี้ยก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน
อะไรดูของมึงอะดูพื้นที่มึงอะ
อ่ะขอเดี๋ยวดู
ของมึงเนี่ยรกไปหมดเลยเนี่ยต้นไม้ของกูอยู่โล่งๆเลยเห็นไหม
ก็นั่นไงก็มึงสกปรกไงมันเลยไม่มีใครอยากไปเข้าใกล้มึงไง ก็ตรงกูมันสะอาดกันมันก็เลยมีต้นหญ้ามีอะไรมาขึ้นตรงกูไงเออกูสะอาดไงเพื่อน อ่ะเนี่ยสมมติมึงไปเจอคนสกปรกมึงจะเดินเข้าไปใกล้เขาไหม
ไม่
เออน่ะเหมือนกันมึงมันสกปรกอะมันเลยไม่มีอะไรไปขึ้นใกล้มึงไงเพื่อน ไอ้เงียบเลย
เอ้ยแต่กูอยู่ข้างบนนะมึงอยู่ข้างล่าง
อ้าวเอ้ยไม่มีปัญหาหรอกกูอาจจะ
ข้างบนมันจะสว่างกว่าไงมึงเข้าใจปะข้างล่างมันจะแบบมนๆหน่อย
หม่นหม่นอ๋อมึงจะบอกกูเป็นคนมืดหม่นนี่เอง
เออใช่ประมาณนั้น นะก้อนหินมึงอยู่ข้างล่างไง
อยู่ข้างล่างกูอาจจะกิ้งลงมาไงเพื่อน แต่มึงอยู่ที่เดิมมามึงไม่เคยขยับไปไหนไง มึงก็เลย ตะไคร่มึงเลยเยอะไงเออ ตะไคร่มึงเลยเยอะไง
เดี๋ยวพอตะไคร่มึงเยอะกว่ากูนะเดี๋ยวพอไปนานๆปุ๊บมึงมีอะไรล้อมๆไปใช่ปะเดี๋ยวพอตะไคร่ขึ้นมึงแบบเต็มหินเลยอ่ะ
เฮ้ย
มึงจะกลายเป็นต้นไม้ไงมึงจะไม่ใช่หินแล้วไง
อ้าวเฟี้ยวดิทีเนี้ยกูก็โยกเยกได้เดี๋ย
ไม่คือมันเป็นตะไคร่ไงมันตะไคร่คือมันไม่ดีอยู่แล้วไงวิทย์เข้าใจปะ ตะไคร่มันไม่ดีอยู่แล้วถ้ามันเกาะหินอะไรเงี้ยก็เหมือนขี้ใครเกาะใช่ปะ
อ้าว
เออ
งั้นมึงก็ต้องเป็นก่อนกูดิเพราะมึงตะไคร่เยอะกว่ากูอะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่กูจะเป็นได้ไงของมึงอะของมึงอยู่ทางซ้ายไงตรงเยื้องๆลงมาใช่ป่ะมันจะชื้นพอมันชื้นปุ๊บของมึงอาจจะขึ้นเยอะก่อนของกูจะอยู่ข้างหลังเลยเพราะกูรับแดด
ของมึงอยู่ด้านหลังแล้วทำไมมึงอยู่ด้านหลังกูทำไมมึงมันเยอะกว่ากูวะ ไอ้เหี้ยกูเริ่มงงแล้วนะเพื่อนกูเริ่มงงว่า
ไม่
กูเริ่มงงแล้วเนี่ยสรุปคือกูอยู่ใกล้น้ำกว่า
มึง
หรือว่ามึงอยู่ใกล้น้ำ
มึงอยู่ใกล้น้ำกว่ากูมาเลยตะไคร่มึงเลยขึ้นเยอะแต่ของกูไม่ได้เยอะเท่ามึงไงจริงๆของกูไม่ได้เยอะนะ
อ่ะ แล้วทำไมไม่มีอะไรเกิดใกล้มึงเลยอะ น่ะมึงดูขนาดผีเสื้อยังไม่บินไปตอมมึงเลยอ่ะมึงคิดดูแล้วกันเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอา ผีเสื้อยังไม่บินไปใกล้มึงเลยเอาดูของกูเนี่ยโอ้ยเหี้ยผีเสื้อเพียบ
ไหนวะอ่ะมึงดูอ่ะเนี่ยผีเสื้อมาหากู 2ตัวแล้วอ่ะ 3ตัวอ่ะผีเสื้อมา3ตัวแล้วของมึงอ่ะของมึงมีป่ะ
เนี่ยมาเกาะหินมาเกาะหินกูด้วย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยกูมีเป็น10
อ่านมึงดูมึงอยู่ในร่มไหมตอนเนี้ยมึงอยู่ในร่มไหมนะ
อ้าวนี่ไงกูร่มเย็นแล้ว
ก็มึงมืด นี่ไง
กูร่มเย็นแล้ว
คือมึงมืดมนไงตอนนี้มึงมืดมนแล้วไง
กูร่มเย็นแล้ว อ้าวมึงเป็นคนอ่ะมึงอยากโดนแดดปะล่ะ เออมึงอยากตากแดดปะล่ะมึงก็อยากเข้าร่มเนี่ยกูได้เข้าร่มแล้วเนี่ยนี่เดฟรักกูเนี่ยนี่เดฟรักกูเนี่ยเอาร่มมาให้กูเนี่ย
เดี๋ยวของกูก็มาแต่ช้าหน่อย
กูรอดูกูรอดู
กูมารับแสงไงเข้าใจปะมันดีอ่ะ
ของมึงมันร้อนไงอ่ะเนี่ยถ้ามีหินสองก้อนเนี่ยมึงจะนั่งก้อนไหนระหว่างก้อนที่มีร่มเงากับก้อนที่มีแดดอ่ะไว้มึงเลือก <laughs> มึงจะนั่งก้อนไหนอ่ะ <laughs> มึงเลือกมึงก็ต้องนั่งก้อนที่มันร่มใช่ปะล่ะเออน่ะหินกูเป็นหินที่ถูกเลือก
ไม่นะแต่มึงดูดีๆนะว่าหินกูมันเป็นแบบเหลี่ยมข้างบนนะมันนั่งได้นะของมึงนั่งไม่ได้นะมึงเจ็บตูดนะ ของมึงอ่ะ
ของกูนั่งของกูพิงไงของกูพิงได้เข้าใจปะของกูนั่งที่พื้นแล้วพิงหินกูไง
อ่ะพิงอ่ะพิงถ้าพิงมันก็เลอะดิอ่ะเลอะพื้นอ่ะ
ไม่เลอะไอ้แค่นั่งหินมันก็เลอะเหมือนกัน ไหนๆก็เลอะแล้วก็พิงไปเลยอะไรอย่างงี้ของกูสบายของกูอ่ะ
แต่ของกูนั่งสบายก่อนนะคือยืดขาได้สบายเลย
โอ้ยของกูพิงอ่ะของกูมีที่พิงไง คือเวลาคนเรานั่งคนเราก็อยากพิงหลังไงอยากเอนหลังไงของกูนี่นอนหลับได้เลยเนี่ยกูเป็นหมอนได้เลยนะ ดูขนาดร่มยังไม่เข้าไปหามึงเลยดูเพื่อน
ไม่มึงเข้าใจครับว่าแดดตอนเช้ามาคือแดดตอนเช้ามันดีนะเว้ย มึงเห็นนกป่ะ เวท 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 มึงหลับเหรอ
เหรอเฮ้ยกูไม่ได้รับใครหลับไอ้ห่า กูแค่อินกับบรรยากาศไปเท่านั้นแหละ
อ๋อมึงดื่มด่ำบรรยากาศนะ
เออ ก
ไมู่ได้หลับอ่ะ
อินกับบรรยากาศไงกูไม่ได้หลับไม่ได้หลับ มึงดูไอ้เกมมึงดูข้างหน้ามึงดูข้างหน้าหน่อยเว้ย
กูนึกว่ามึงออกเกมไปแล้วเนี่ยมึงให้กูดูข้างหน้า พูดยังไม่ทันขาดคำ ไอ้เวน